ไปอีกดู
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเอฟซีเบิดทุกท่านเด้อ มาแต่คืนนี่พี่น้องเอ้ย หน้ากะจืดจืดลืด มาแต่คืนนี่ยังบ่ได้เมือเลยป้าลุงเอ้ย อยากนอนกับปานนี้ซึมๆ อยู่เนาะ คนน้อยก็บ่ติงบ่นิงนอนอยู่ เมื่อยนั่งแล้วก็อยากมานั่งเว้า
โทรหาลาวดู
โทรถามลาวดู
เขาสิเลิกการแล้ว
เงินบ่มีพี่น้อง ถ้าเงินนำเขาเจ้า ให้เขาเจ้าเอาเงินมาให้
โทรไป เบอร์ลาวเองนะ โทรดู
แล้วไผสิเผาคนน้อยบัดนี้ คันเมือ
เขา
เจ้าบ่ได้ให้เอาเมือได้ เขาเจ้าให้อบก่อนได้ ระดับทิตย์ปลายพุ้นได้ ให้พ่อมันเผาบ่
โอ้ย บ่เผาเลย
บ่เผา ไผสิเผาซะ อบ ประมาณอาทิตย์กว่าพุ้นแหละเขาว่า ลูกนางพลอยเต็กแล้วเป็นเดือนอบ
เดือนหนึ่งอยู่สวรรค์
เออ ต้องได้เผาได้ บ่เผาบ่ได้ เอาเมือกันย่านมันเป็นทั่วทีปเนาะ เด็กน้อยบ่สมบูรณ์ เสียงพัดลมดังหึ่นๆ ตอนนี้ก็อยู่โรงหมอป้าลุง ถามแม่น้องแก้มบุ๋มขนาดสุดเลย ดำดำ เขาว่าแม่นะได้เมือได้บ่มื้อนี้ ฟังเว้านี่แบบแข็งแฮง เขาเจ้าถ่า เขาเจ้าว่า เขาเจ้าว่ามาแล้วบ่ เขาเจ้าว่า ขา แบบขามือขาหยังเขาพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้ลูกออกมาแล้วก็พักฟื้นก่อนเนาะพี่น้อง จั่งได้เมือเนาะ แม่น้องแก้มบุ๋มก็สิใส่แมส เพราะว่าจักมีหยังมีหยาอยู่ในโฮงหมอ โทรติดอยู่บ่ ติดหั้นบ่มีไผฮับ
เข้าเบิ่งมนุษย์อีก เข้าเบิ่งให้ยังออกมาโลด
คือบ่ให้ลาวมาโลด พ่อบักนุชบ่ให้เขาไปเบิ่ง
บ่
บ่ต้องเอานะ ข้าวนะ ซื้อ 10 พันก็กินบ่เบิด
เราออกมาแล้วนี่
ตอนนี้ก็ยังรอพักฟื้นอยู่ป้าลุง บ่ฮู้ว่าเขาใส่แม่เมือก่อนบ่ หรือว่าแนวใดเนาะ แต่ว่าแม่น่ะแข็งแฮง บ่ได้เมื่อยได้หยังล่ะว่า เออ คือสิแม่นเจ้าสิได้เมือก่อน
คือว่าไปอบเบิ่งจัก
ชั่วโมงหนึ่งบ่ หากมันบ่ไห้บ่หยัง มันซื่อๆ อยู่เด้ซะ
ไห้ตอนได้นะ
ตอนได้น่ะไห้น้อยหนึ่ง
ไห้สองเทื่อบ่ได้
บ่ ลาวว่าไห้น้อยหนึ่งล่ะว่า แล้วก็อบเบิ่ง อบเบิ่ง คันมันแบบว่ามันแข็งแฮงปกติดี โอ้ เออ ก็แข็งแฮงอยู่หั้นแหละเนาะ แต่ว่ามันได้ก่อนกำหนดซื่อๆ
แจ้งค่ะ แล้วยังบ่ปิดไฟ
สวัสดีป้าลุงแม่อำ มึงคือนอนค่ะ แต่ว่า ป้ามันนอน แม่เม็ดก็นอนค่ะ แม่น้องแก้มบุ๋มก็จักหน่อยก็ได้เมือแหละป้าลุงเอ้ย เจ็บตา คัดตาเบิ่งเจ็บ แบบมันคัด จะมันเป็นหยัง เป็นเดือนเลยแหละ คัดตาเบิ่งนี่
ดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุขฐานเด้อพี่น้องจ้า แม่แก้มบุ๋มก็มาฮอดแล้ว
หลานซ้อมถ้วย ซ้อมเด้อ ซ้อมเด้อ
สิกินส้มพี่น้องเอ้ย อุ้ย มีแจ่ว อันนี้จะเรียกว่าแจ่วปากเซ
แม่น้องแก้มบุ๋มก็มาแต่ปากซ่องเลย มาเลย
มีสองแจ่วเลยพี่น้องเอ้ย แจ่วผงนำเนาะ หมากกระทันสดๆ พี่น้อง ผัดซาสดๆ เลย ว้าว ไปเลย ไอคิวนะ ไปเลย ไอคิวกินบ่ได้ ไปเลย
สบายดีพี่น้อง สบายดี ตาย
สบายดีพี่น้อง
มากระทันมันเป็นหยา
ใหญ่ปานนี้เลยได้ มันจะหล่นเบิด
หมากกระทันใหญ่ปานนี้เนาะ
อืม
ใหญ่ไวอะดี
แม่ชื่นบ่เห็นบ่ กี้
อันอยากเข้าคางอันเนยเด้
อืม
พี่น้องเบิ่งในมากระทันนี่พี่น้อง
อืมเข้ามาเข้ามาเฮ้ย
เว้าเรื่องส่งอยากเด้ออ้าวยับไปเรื่อยๆปลาลุงสิบ่เห็นเด้ สบายดีพี่น้อง
เสียป่ามันไหลกินได้นี่
อืม ไผไปเก็บนี่ไผไปเก็บไผไปหามัน
เออเฮา
อืม
ไอ้ยืย
อืม ยามนี่ก็ได้กินหมากทันเนาะ
แม่น
น้ำบุกเพชร
แล้วจำตัวนี้เด้อ อืม
แซ่บๆพี่น้องจอกมาหากิกี้หน่อยแล้วชูจะกำเด้อ
พี่กี้สั่งได้หาบักทันมาหา
อืม เพิ่นอยากกินหมากกระทัน
มันหมักขึ้นศพ
นี่คือว่าใส่เบ็ดใส่ก้างอีกบ่
ใส่เบ็ด
อืม ค่ะขอพี่น้องเอ้ย กินสมยำสวยพี่น้อง เสียงเพลงก็ลอยมาลอยมา
แม่นเสียงเพลงก็ดังขึ้นดังขึ้น
ฝนก็ตกลิ้น มากินน้ำไปน้ำบ่เนย อืม ฝนก็ตกห้ามพี่น้องมื้อ
มีแจ่วปักเซ่นะพี่น้อย
เพิ่นจอยก็ไปงานศพ
อืม แต่เก่าเนาะแม่น้องแก้มบุ๋มไป พ่อใหญ่อยู่กับพ่อใหญ่ไป
ไปงานศพ มื้อนี้เอาลง ฝนก็ตกห้ามบัด
ไม่ใช่มีถามอยู่
แต่ตอนนี้เอาลงแล้ว
ไปบ้านน้ำมุง ไปบ้านน้ำมุง
เจอสองสามไปใส่เนาะ
นอน
มาลูกอย่ามาลูก
นอนก่อน
นั่งร้ายไปได้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยสาดกระจักเป็นหยังกับปูบ่ได้
ยับมา
อืมนั่งนี่แหละนั่งนี่แหละ ป้าในโทรศัพท์ บังปลาลุงเด้อ
เยี่ยว เยี่ยวไทย
อืม
เจ็บเตมู
แจ่วหยังก็ลูกแจ่วแตงโม
แม่กินละยาน่ะ
เจ็บเตมู
นางเห็นมันแดงเจียวแตงโมนะ
แจ่วปักเซ่ แจ่วแตงโม
สุดยอดอันนี้มากินส้ม
แจ่วแตงโมบ่ร้อย
นั่งไล่เจ็บสันหลังบ่แม่
ใกล้สิตายแล้วแหละ
เดี๋ยวว่านั่นนะยาย
แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แล้วว่ามาขวบเก่าจะพ้น
แม่น
วันผ้าห้องผ้าแตกเบิดมื้อ
เออเขาเห็นตัวชาบลาย เขาเห็นแกม
พออันนี้ไปไสเนี่ยหึ
นี่ไปเพิ่ม
มาบ้านบ่
บ้าน ดูเลิกไปหาบอ ดูเลิกดูเลิกดูภูเขา
ทำได้เรื่อง
ชัดเจนเลย อันนี้ไปยังเมื่อหาหญ้าบ่
ไม่อยากรู้
เมื่อนำปากกี้เด้อ
เอาเลยพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มคลิปต่อไปพี่น้อง สบายดี
คลิปหน้าพอกันใหม่เด้อพี่น้อง สบายดีเด้อเสียงเพลงก็ลอยมาเรื่อยๆ
แม่น